UpSwing วันนี้นะคะมีคำเตือนสำหรับคนที่ชอบดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ไลน์ฟรีนะคะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะต้องระวังนะคะเพราะว่าอาจจะถูกหลอกแล้วก็โดนสวมสิทธิ์จากภัยไซเบอร์ค่ะโดยเป็นการแจ้งเตือนมาจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพมีการชักชวนสมาชิกผู้ใช้แอปพลิเคชันสื่อสารแล้วก็ส่งข้อความไลน์ให้โหลดสติ๊กเกอร์จำนวนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ปีใหม่นะคะสติ๊กเกอร์การ์ตูนซึ่ง DES เองก็ได้มีการติดตามผู้กระทำความผิดผ่านไลน์แล้วก็ได้รับแจ้งข้อมูลนะคะจากผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากค่ะโดยทาง DES เองนะคะก็แนะนำค่ะให้คนที่ใช้ LINE ทุกคนเนี่ยนะคะตรวจสอบแล้วก็ระมัดระวังการดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ที่ไม่ได้มาจากผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์โดยตรงค่ะโดยมีข้อความที่ไม่น่าไว้วางใจนะคะไม่ว่าจะเป็นโหลดสติ๊กเกอร์ฟรีถ้าส่งข้อมูลให้กับเพื่อนครบ 10 คนเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้การเชิญชวนให้โหลดสติ๊กเกอร์ดังกล่าวค่ะก็อาจจะมีการหลอกลวงให้ผู้ใช้ LINE นะคะใส่ชื่อแล้วก็รหัสการเข้าใช้ LINE รวมไปถึงข้อมูลส่วนตัวค่ะซึ่งก็อาจจะเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพนะคะนำเอาข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือว่ารหัสการใช้งานของเราเนี่ยไปทำธุรกรรมต่างๆหรืออาจจะมีการสวมสิทธิ์เป็นเรานะคะเพื่อที่จะไปกระทำความผิดได้ค่ะ สำหรับสติกเกอร์นะคะที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จาก LINE ค่ะก็จะมี 2 รูปแบบหลักๆนะคะคนที่ใช้แอปพลิเคชัน LINE ก็น่าจะทราบกันดีค่ะว่าจะมีทั้งสปอนเซอร์สติกเกอร์นั่นก็คือสติกเกอร์ฟรีนะคะที่จะได้รับเมื่อเราเนี่ยไปเพิ่มเพื่อนของแบรนด์ต่างๆนะคะอีกสติกเกอร์แบบหนึ่งก็คือ Mission Sticker ค่ะซึ่งก็จะเป็นสติกเกอร์ฟรีนะคะที่เราจะได้รับเมื่อไปร่วมกิจกรรมทางการตลาดผ่านบัญชีทางการของแบรนด์นั้นๆนะคะอย่างเช่นไปตอบแบบสอบถามแล้วก็จะได้ลิงก์ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์มานะคะและถ้าเกิดว่าเราสงสัยเนี่ยว่าสติกเกอร์ที่ส่งมาให้เราโหลดฟรีมีความถูกต้องหรือเปล่านะคะก็ขอแนะนำค่ะให้ผู้ใช้งานนะคะไปโหลดสติกเกอร์ฟรีในแท็บฟรีของสติกเกอร์ช็อปภายในแอปพลิเคชัน LINE เท่านั้นนะคะแล้วกรณีที่มีการเพิ่มบัญชีทางการหรือว่าเป็น Official Account นะคะก็ขอให้สังเกตไอคอนรูปโล่ที่อยู่หน้าชื่อ Official Account นั้นนะคะว่าเป็นสีเขียวหรือว่าสีน้ำเงินหรือไม่เพราะว่าสัญลักษณ์เหล่านี้ค่ะก็จะเป็นการแสดงว่าบัญชีเหล่านั้นเนี่ยเป็นบัญชีที่ได้รับการตรวจสอบแล้วก็รับรองจาก LINE แล้วค่ะ
ปัจจุบันนะคะก็มีมิจฉาชีพค่ะที่ส่งข้อความมาทางไลน์นะคะบอกว่าให้โหลดสติกเกอร์ฟรีนะคะอาทิเช่นสติกเกอร์ปีใหม่หรือว่าสติกเกอร์ที่เป็นรูปการ์ตูนต่างๆนะคะตรงนี้นะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะก็ได้รับแจ้งนะคะว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากตรงนี้นะคะก็ขอฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนค่ะว่าการที่เราจะโหลดสติกเกอร์ต่างๆนะคะควรจะโหลดนะคะจากผู้ให้บริการทางสื่อสังคมออนไลน์โดยตรงนะคะ ตอนนี้นะคะสติกเกอร์ทางไลน์นะคะที่มีการส่งข้อความนะคะที่เป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพ ก็จะมีอาทิเช่นนะคะโหลดสติกเกอร์ฟรีนะคะโดยให้ส่งต่อข้อมูลตรงนี้อีก 10 คนเพื่อโหลดฟรีนะคะเป็นต้นค่ะ การเชิญชวนให้โหลดสติกเกอร์ไลน์ดังกล่าวนะคะ ก็จะทำให้ผู้ใช้ไลน์นะคะอาจจะถูกหลอกนะคะให้ใส่ชื่อนามสกุลนะคะรวมถึงรหัส password ต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงข้อมูลส่วนตัวนะคะของพี่น้องประชาชนลงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งของมิจฉาชีพนะคะที่จะทำไปทำธุรกรรมแทนท่านได้นะคะ
และสำหรับใครนะคะที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการถูกหลอกลวงออนไลน์ต่างๆนะคะก็สามารถที่จะแจ้งไปได้ที่สายด่วน 1212 ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ 3PlusNews สำหรับวันนี้แอนชมพนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ